โนอิติปิโส ภควาสุขโตอิติปิ
ดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงโคจรย้ายราศีพ้นจากการทับดวงโลกพ้นจากดวงประเทศไทยในรอบ 7 ปีจะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ลัคนาราศีตั้งแต่ 6 มีนาคม 2559 ดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอีกทั้งในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าดาวมฤตยูเป็นดาวพยมดาวแห่งการทำลายล้างอาเพศเพศภัยโคจรเข้าทับดวงโลกดวงประเทศไทยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการดำรงชีวิตของมนุษยชาติโดยเฉพาะเรื่องของโรคติดต่อที่ชื่อว่าโควิดอีกทั้งยังส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการดำรงชีวิตอาชีพทั้งหลายในการทำงานเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนี่คือผลแห่งดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างสิ่งเดิมๆและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ก่อกำเนิดขึ้นบนโลกธาตุแห่งนี้บัดนี้ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูจะโคจรออกจากราศีเมษออกจากการทับดวงโลกดวงประเทศไทยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนกระดุมพระของโลกของประเทศไทยเมื่อ 84 ปีที่แล้วเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนพฤษภเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น 2 เหตุการณ์ครับพฤษภเป็นเรือนกระดุมพระที่แปลความหมายว่าการเงินในระดับโลกครับเกิดการแลกเปลี่ยนด้วยเงินตาครั้งแรกของโลกในประเทศไทยในช่วง 7 ปีที่ดาวมฤตยูเข้าพฤษภใน 84 ปีที่แล้วเกิดการก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนี่คือเหตุการณ์แรกครับดาวมฤตยูเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของโลกของประเทศเหตุการณ์ที่2ครับเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนกระดุมพระเรือนเงินของประเทศของโลกก็เล็งไปที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสูญเสียความตายเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นครับคือสงครามโลกครั้งที่2ในช่วง 7 ปีนั้นที่ดาวมฤตยูเล็งเรือนมรณะได้เกิดเหตุสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับ 84 ปีถัดมาที่ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าเรือนกระดุมพระของโลกและเล็งเรือนมรณะของโลกเราจึงจำเป็นต้องดูสถิติในครั้งก่อนในครั้งเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาวิเคราะห์มาเตรียมตัวครับว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจระบบการคลังการเงินของโลกครั้งยิ่งใหญ่ใครที่เล่นเรื่องค่าเงินทำงานเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนตลาดเงินตลาดหุ้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลา 7 ปีต่อจากนี้อีกทั้งในเรื่องของสงครามการสูญเสียจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เราก็ต้องกลับมาโฟกัสและระมัดระวังตั้งตนบนความไม่ประมาทเช่นกันครับแต่ในวันนี้ครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญสูงที่สุดคือดวงชะตาของทั้ง 12 ลัคนาราศีที่เป็นกัลยาณมิตรของผมครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชผมจะได้วิเคราะห์และพยากรณ์จากสถิติเดิมเมื่อครั้ง 84 ปีที่แล้วที่ดาวมฤตยูโคจรเข้าราศีพฤษภว่าการโคจรย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในครั้งนี้หลังวันที่ 8 มีนาคม 2566 ทั้ง 12 ลัคนาราศีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอะไรจะดีขึ้นอะไรต้องระมัดระวังเข้าไปผ่าดวงชะตาภาคพิเศษกันใน EP นี้ได้เลยครับ ลัคนาราศีธนู 8 มีนาคม 2566 ถึง 18 กรกฎาคม 2572 7 ปีโดยประมาณครับดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนอริของชาวลัคนาราศีธนูก่อนหน้านี้ครับ7 ปีก่อนหน้านี้ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของความรักบุตรบริวารลูกน้องอาจสร้างปัญหาให้ชาวลัคนาราศีธนูอีกทั้งเล็งไปที่เรือนลาภะเรื่องของผลประโยชน์ลาภผลเงินเงินทองทองนะครับอาจสร้างปัญหาให้ชาวธนูหรือถ้านำความหมายมารวมกันคือบุตรบริวารลูกน้อง คนที่มีอายุน้อยกว่าฐานะทางสังคมต่ำกว่าทำให้ท่านเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นครับเรื่องเงินที่รวยไม่สุดเงินรายได้ที่มันควรจะได้แล้วไม่ได้รายจ่ายรายได้ไม่สมดุลติดขัดเรื่องแคชโฟลปัญหาเงินติดขัดหนี้สินเรื่องบุตรบริวารลูกน้องคนมีอายุน้อยกว่าทำให้เดือดร้อนตั้งใจไม่ตั้งใจต่อจากนี้หลัง 8 มีนาคมเรื่องราวนี้จะดีขึ้นจะมีทางออกอีกทั้งดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนอริเป็นดวงไพรีพินาศครับไพรีศัตรูอุปสรรคทั้งหลายคือเรือนอริดาวมฤตยูคือดาวแห่งการทำลายล้างอาเพศเพศภัยเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนอริทำให้ศัตรูของชาวธนูแพ้ภัยตนเองอุปสรรคทั้งหลายมารายหายสิ้นหากชาวธนูอยู่ในศีลในธรรมอยู่บนความถูกต้องไม่ใช้โมหะโทสะไม่ใช้อารมณ์ความใจร้อนทิฏฐิมานะไม่มองแต่ผลประโยชน์ตนเองด้านเดียวมองผู้อื่นแบบใช้พรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตัดความอาฆาตพยาบาทออกแล้วนั้นศัตรูหมู่มารอุปสรรคทั้งหลายทำอะไรชาวลัคนาธนูไม่มีทางได้ครับเขาจะแพ้ภัยตัวเองได้รับกรรมนั้นๆไปเองอุปสรรคทั้งหลายจะมารายหายสิ้นแต่ในทางกลับกันหากชาวลัคนาราศีธนูคนใดไปหาเรื่องคนอื่นก่อนแกว่งเท้าหาเสี้ยนทำตัวระรานเขายอมแล้วเขาถอยแล้วยังบี้เขาไม่เลิกอันนี้น่ากลัวครับเพราะถ้าเราข้ามเส้นไปอยู่ในที่ที่เราไม่ควรจะอยู่ไปหาเรื่องเขาไม่รู้จักจบเท่ากับว่าเราเข้าไปในเรือนอริที่มีดาวมฤตยูอยู่ด้วยความเลวร้ายจากคูณ2ศัตรูจากจะแพ้ภัยตนเองกลับมาถือข้อได้เปรียบกับเราเพราะนั้นครับเป็นเหมือนเส้นด้ายบางๆกั้นไว้ชาวลัคนาราศีธนูต้องนิ่งต้องใช้สติใช้ปัญญาในการจัดการปัญหาต่อจากนี้เพราะต่อจากนี้ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดดาวประจำตัว 19 เมษายนโคจรอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคในรอบ 12 ปีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นใครมีบุตรมีบริวารมีลูกน้องหลังจาก 19 เมษายนไปแล้วจะส่งเสริมดวงชะตาของท่านให้เจริญรุ่งเรืองการโคจรโยกย้ายของดาวมฤตยูและดาวพฤหัสในครั้งนี้ ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากผมจึงเปรียบเปยดวงลัคนาราศีธนูว่าเป็นดวงไพรีพินาศเป็นดวงราชาโชคขอให้ท่านมองที่เป้าหมายทำทุกอย่างให้ดีที่สุดโฟกัสกับตนเองเลิกสนใจเลิกยุ่งคนรอบข้างที่ไม่มีผลต่อชีวิตของท่านแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อจากนี้อย่างแน่นอนครับ โดยสรุปครับจุดสำคัญที่สุด 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูโคจรย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวมฤตยูโคจรออกจากการทับดวงโลกดวงประเทศทุกคนพลาดไม่ได้ครับวันที่ 8 มีนาคมนี้เราจะต้องนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในดวงชะตาเราในกายสังขารขันธ์5ธาตุ4อายตนะ6ดวงจิตดวงใจของเราความคิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราสิ่งที่ไม่ดีฝากไปกับดาวมฤตยูดาวพระยมดาวแห่งความตายดาวแห่งการทำลายล้างนอกจากออกไปจากดวงประเทศไทยออกไปจากดวงโลกแล้วนำสิ่งไม่ดีของเราออกไปจากชีวิตเราด้วยครับเพราะฉะนั้น 8 มีนาคม 2566 ทุกคนต้องหาโอกาสในการทำบุญใหญ่ทำบุญใหญ่นี้ครับเราต้องทำบุญโลงศพต้องทำบุญถวายผ้าบังสกุลผ้าห่อศพต้องทำบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยปางสะดุ้งมารหน้าตักอย่างน้อย9นิ้วขึ้นไปต้องทำบุญถวายผ้าไตรจีวรชุดบวชสังฆทานปัจจัย4รวมถึงหาโอกาสทำบุญใหญ่ในการสร้างพระอุโบสถหลังคาพระอุโบสถเพื่อเปิดดวงชะตาผมอาจารย์ซันมหาทศดาราวันที่ 8 มีนาคม 2566 จึงได้เชิญชวนเรียนเชิญกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนแฟนคลับทุกท่านทุกคนทั้งที่เป็นแฟนคลับกันมายาวนานทั้งที่เพิ่งมาชมรายการผมจะจัดงานทำบุญใหญ่ณวัดทรัพย์สโมสรเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์จำนวน14รูปตามกำลังของดาวมฤตยูเจริญพระพุทธมนต์สวดนพเคราะห์เพื่อปัดเป่าทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยเสนียดจันไรสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากดวงชะตาทุกท่านทุกคนและจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าพระอาจารย์ที่เป็นพระครูประหลัดอีกหนึ่งรูปมาทำพิธีบังสกุลตายบังสกุลเป็นนำสิ่งที่ไม่ดีของทุกคนฝากไปกับดาวมฤตยูที่กำลังจะเดินทางออกจากดวงโลกดวงประเทศไทยและจะไม่กลับมาอีกแล้วอีก84 ปีจะนำทุกคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้มันตายไปให้เกิดใหม่มารับสิ่งดีๆในพิธีครั้งนี้ครับเราจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานถวายโลงศพบริจาคผ้าห่อศพทำบุญร่วมสร้างพระอุโบสถหลังคาพระอุโบสถจะมีพิธีครับตัดเล็บมือทั้ง10นิ้วตัดผม5เส้นแทนด้วยขัน5นำรูปถ่ายนำเศษเสื้อผ้าของทุกคนมาทำพิธีสะบัดเคราะห์ลอยเคราะห์ไปพร้อมกับปลา 114 ตัวที่เราจะปล่อยกันในวันนั้นเป็นการทำบุญใหญ่ด้วยนะครับและผมจะได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะน้อมส่งดาวมฤตยูให้ย้ายออกไปจากดวงชะตาของทุกท่านทุกคนเปิดดวงชะตาเปิดมหาโภคทรัพย์สะบัดเคราะห์รับโชคให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีช่วงท้ายครับเราจะมีการนิมนต์พระสงฆ์อีก4รูปมาทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายผมจะนิมนต์ให้ท่านสวดมาติกาเพื่อเป็นการส่งสิ่งที่ไม่ดีดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณไสยมนต์ดำอวิชชาทั้งหลายที่ติดมาในดวงชะตาของทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีพิธีครั้งนี้เข้มข้นเข้มขลังเพราะจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ส่งดาวมฤตยูออกจากดวงชะตาของประเทศของโลกเพราะอีก 84 ปีข้างหน้าผมคงไม่มีชีวิตอยู่คงจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาในการทำพิธีแล้วครับเพราะนั้นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตคือครั้งนี้ครับฝากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในชีวิตไปกับดาวมฤตยูให้พาออกไปจากดวงประเทศดวงโลกออกจากโลกธาตุของมนุษยชาติทั้งหลายพลาดไม่ได้ครับทุกคนต้องมาร่วมพิธีในครั้งนี้รับเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยปลา114 ตัวทำบุญโรงศพ1โรงทำบุญบริจาคผ้าห่อศพรวมถึงทำบุญร่วมซ่อมแซมร่วมสร้างหลังคาพระอุโบสถวัดทรัพย์สโมสรใครเดินทางมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไกลไม่ได้สามารถฝากดวงชะตามาได้เพราะครั้งนี้ครับเราต้องใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดประเทศเกิดจังหวัดเกิดมาผูกดวงชะตามาทำพิธีคนที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมเล็บเตรียมผมเตรียมเศษเสื้อผ้าเตรียมรูปถ่ายเป็นการทำพิธีแบบเข้มข้นเข้มขลังส่วนบางคนครับไม่มีปัจจัยร่วมบุญร่วมพิธีแต่อยากเดินทางมาด้วยก็ขอให้ท่านมีเพียงแค่ค่ารถไปค่ารถกลับหรือขับรถมาเองมีน้ำมันขับมาขับกลับก็สามารถร่วมพิธีได้เพียงขอให้แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ทาง LINE แอดทางเบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเพื่อจัดเตรียมเก้าอี้เพราะเราจะไม่รับ walk in หน้างานนะครับมาแบบไม่แจ้งเราไม่สามารถรับได้เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายครั้งที่แล้วคนมาร่วมพิธีเรือนพันครั้งนี้เราจะจัดให้ดีขึ้นเรียบร้อยขึ้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเข้มขลังขึ้นได้ทำบุญมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกครับจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ทำพิธีส่งดาวมฤตยูออกจากดวงโลกดวงประเทศไทยจึงขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนมาร่วมบุญมาร่วมพิธีเพื่อเสริมดวงชะตาในครั้งนี้อีกทั้งเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันได้พูดคุยกันในพิธีนะครับแล้วเราเจอกันวันที่ 8 มีนาคม 2566 เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป พิธีสวดนพเคราะห์พิธีสงฆ์เริ่มเวลา 20 นาฬิกา 14 นาทีแล้วพบกันในงานพิธีนะครับรีบลงทะเบียนรีบจับจองที่นั่งด่วนแล้วพบกันครับขอบคุณทุกท่านและขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ